สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่หาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่จอดรถนี่หายากมากเลยนะคะ วนไปประมาณรอบสองรอบอ่ะ
โหวนไป100 รอบเลย
รอบสองรอบ <laughs> คือวนอ่ะมันก็เท่ากับคือหายากแต่ก็ยังพอมีนะคะ
อ่าใช่
ตอนแรกนึกว่าที่นี่เขาจะแบบไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเนาะนึกว่าเขาคงไปกันแบบประมาณอะไรนะชะอำอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าหาดเจ้าสำราญอย่างงี้คนจะน้อยจริงๆแล้วไม่เลยค่ะเนี่ยคนเยอะค่ะ
สรุปก็คือเยอะทุกที่นะคะไม่มีที่ไหนน้อยแล้วค่ะคนอ่ะ
ใช่ ขนาดเมื่อกี้ขับรถแบบผ่านไปทางพวกที่พักรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยเต็มหมดเลยค่ะห้องร้านอาหารอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ค่ะไปค่ะ ต้นคริสต์มาส คริสต์มาสคริสต์มาส
ตื่นเต้นอะไรนี่
เสื้อชูชีพเยอะแยะเลยอะ
ไม่เคยเห็นเหรอ
ไปดูชายหาดกัน
เย่เย่เย่
ติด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 
เจอหมึกอีกแล้วอะไปที่ไหนก็เจอแต่หมึกของโปรดนะ
ปลาหมึกคลองโลก
หมึกสาย นี่ของกินเยอะอะ
มีสายใหม่ไหมถ้ามีสายไหมอ่ะบอกด้วยจะซื้อ
นู่นไง มาทะเลเพื่อกินสายไหม
ปลาถั่วปะนี่
เออเดี๋ยวไปซื้อ
ไหนอะไหนไหนสายไหม
นั่นไง นั่นไง เดี๋ยวให้เดินย้อนกลับมาซื้อ
คนก็ค่อนข้างเยอะเนาะ
หยุดจับช่วงนิ้วชี้นะ ลงไปเล่นทะเลเปล่า เดี๋ยวผลักลง
ชายหาด ชายหาดอันนี้ถือว่าน้ำขึ้นเนาะ
อุ้ยแสงสวย
อุ้ย เราลองเดินไปดูนู้นกันไหมอะ
เอาห่วงยาง ซื้อห่วงยางไปเล่น เฮ้ยอยากได้ลูกบอลน่ะ
หมาทะเลหมาทะเล
ร้อนอาบแดด ไปหาหมาเร็ว อื้อหือ
อาบแดดแล้วลูก
ไม่มีใครคุยด้วยเลยคุยกับหมา
คุยกับหมา <laughs> ลูกไม่ครบ ว้าว
เฮ้
หาดเจ้าสำราญ
มันจะกัดลิง
ร้อน
นู่นตรงนู้นมี ไปชนกัน
แดดร้อนร้อน
เหมือนเด็กเพิ่งเคยมาทะเลอ่ะ
เสื้อสีเดียวกับตากล้องด้วย
ใส่รองเท้าขาวมาทะเล
แดดมันก็
ไม่ใช่รองเท้าขาวใส่ผ้าใบมาทะเลเนี่ย
จริงๆจริงๆแดดมันร้อนนะแต่ว่าอากาศมันไม่แบบไม่ร้อนอะเนาะ
ซื้อลูกบอลไปเล่นกันไหม ไอ้อ้วน
นะ
ซื้อลูกบอลไปเล่นกันไหม แท็กมาด้วย
ตัวอะไรอะ
ปลาอะไรนะปลาอะไรปลาอะไรเจ๊
พยูน
อ๋อ
ไปไหนๆก็ไม่เคยพ้นเนาะ
ปลาวาฬ
ปลาวาฬเป็นปลาที่ขี้เกียจ
อยู่ตรงไหนก่อน
สงสัยเจ๊อยากเป็นพยูนเกยตื้น
เฮ้ยปลาวาฬอะไรทำไมมันผอมอย่างนั้นวะ
พยูนอยู่นี่
เขาขี้เกียจทำให้มันอ้วน
ลองขึ้นมาครึ่งตัวอีก
อุ้ยชูชีพเยอะมากอะ มีอะไรกับชูชีพมากไหมหม่ามีเนี่ย นี่ไงมาเก็บภาพกันดีกว่าแล้ว
เจอหมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเรามาเก็บภาพกันค่ะ
แดดแรงมากเลย
แดดแรงแต่มันก็แบบมันไม่ได้ร้อนมากนะ
โอ้กล้าไม่ร้อนมาก
ไม่แดดมันแรงไง เก็บภาพไปโชว์สิ น้องเดียกับน้องนาริมาอ่ะมา
ลงไม่ได้ ก็หนนี้แหละ
มาเพื่อมาตรง <laughs> ตกลงมันคือ
นั่งไม่ได้นะร้อนตูด
ตรวจสุข บายบายกล้องหน่อย ก็บรรยากาศก็เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะก็จะแต่มีคนเล่นน้ำนะนั่นไงกล้องดูสิคะมีคนเล่นน้ำอยู่นะ ตอนนี้เวลากี่โมงเอ่ย กี่โมงคะ
10 โมง
10 โมงพอดี มีคนเล่นน้ำแล้วหาดเจ้าสำราญ จริงๆตรงนี้มันจะน้ำอยู่ไม่ไกลจากอะไรอ่ะหาดปึกเตียนกับ หาดชะอำ และมันจะอยู่ระแวกเดียวกัน ปะเก็บบรรยากาศต่อ
ไปซื้อลูกบอลกัน เร็วซื้อลูกบอล
นี่ไงสายไหมน้องเดีย
ออยลิงก็พูดตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อหมายถึงร้านนี้เหรอหมายถึงร้านนี้น้องเดียซื้อเหรอ
สายหมวย
สายไหม
นะ
สายไหม
แปลก
เออไม่มีใครเล่นด้วยเลย ปูให้ไม่มีใครตบมุก
ยังไม่สาย
ก็มันแปลกเกินไป
10 โมงสายแล้วค่ะ เอาป่ะ
เอาเท่าไหร่เนี่ย
อยากกินสีม่วง
สายไหมสายไหม เอาเปล่า
สีม่วง
เอาตังลงมาหรือเปล่าเนี่ย
อันละเท่าไหร่คะ
20
อันละ20ได้ห่อเดียว
อนาถามากเลยอ่ะจะซื้อสายไหมได้ห่อเดียวอ่ะ
สีม่วงเอาสีม่วง
ตังอยู่ในรถ
ได้ห่อเดียว
สีอะไรลูกสีอะไรเลือกได้นะ
ห่อเดียวแบ่งกัน4 คนค่ะ
สีม่วง
เลือกได้
เอาเลยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ให้กล้องดูนี่20 บาทแบ่งกัน
สายหมอย
มีเงิน แค่20ก็อร่อยได้
ทำไมไม่พกเงินลงมาไม่ทราบ
ขายดีค่ะป้า
ขายได้ค่ะ
ใช่ ก็ส่วนมากจะมีพวกร้านค้าของกินมากมากมายเนาะ โอ้ได้สายไหมแล้ววิ่งอะไรอ่ะคือ <laughs> อะไรอ่ะ ถ่ายรูป ไม่เข้าเฟรมกับเขาแล้วกัน ไม่อยากไปขัดขวางเขา คือโปรโมทชูชีพ นะ
เร็ว
หยาบคาย
เออไม่น่ารักเลย
อุ้ยมีสถานีหาดเจ้าสำราญด้วยอ่ะมีแต่หัวจักร มาตามมา
ไปนั่งตรงนู้นกัน
คืออยู่สถานีนี้แล้วคือขับลงทะเลไปเลย
รอด้วย
สถานีหาดเจ้าสำราญ
ก็คือวันนี้น่าจะได้ดำแล้ว
เออ ใช่ไหม มันสกปรก
อันนี้คือน้ำขึ้นเนาะ นี่คือน้ำขึ้นเนาะ
ถือ
น้ำก็ขึ้นหมดแหละน้ำที่ไหนลงอะ
ไม่มันมาจนถึงตรงนี้แล้วอะ
เราจะดำกันแล้ว
มา ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเราก็เก็บภาพโดยรวมกันให้เขาดูแล้วกัน
ใช่แวะมา
แวะมา ไป ร้านลูกชิ้นไม้สีชมพูไม้ชมพูเฉยๆไม่มีสี มีหอยทอดด้วย
ที่ออกจากกว้างนะแต่ร้านนี้ร้านค้าหน่อยหนึ่ง
ไหน
นี่ไง ที่ออกจากกว้าง แต่ร้านค้าหน่อยหนึ่ง
นี่ค่ะนะห้องอาบน้ำถ้าเกิดมาเล่นน้ำก็อาบน้ำตรงนี้ได้นะคะห้องอาบน้ำน้ำสุขห้องสุขาอาบน้ำ10 บาทสุขาก็ 5 บาท
อยากเล่นบานาน่าโบ๊
ทำไมไม่เล่นที่บ้านอ่ะ กล้วยที่บ้านก็มีเนี่ย เอากล้วยไปเล่น
ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
นี่
อันนี้เขาแยกด้วยนะทางเข้าทางออก
ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับไปฝากช่องกันหน่อยสิเด็กๆโอ้โห
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แค่นั้นเลย
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายค่ะมาเที่ยวกันได้นะคะ